สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องช่องเกษตรปันสุขทุกทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้มาแบ่งปันนะครับควายงามให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยงอยู่กับคอกควายนะครับเสี่ยนนท์วัวซิ่งนะครับผมมื้อนี้
ครับสวัสดีครับผม
นะครับผมมื้อนี้มาแบ่งปันนะครับให้พี่น้องเฮาอยู่จักโตครับ
มีอยู่สามตัวครับมื้อนี้
นะครับพี่น้องมาเลือกมาชมได้นะครับผมมื้อนี้มีอยู่สามรายการ
ครับผม
นะครับผมนะครับหาไปเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องมื้อนี้นะครับฝากที่ตั้งนะครับ
ครับที่ตั้งอยู่บ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สี่
นะครับผม
เอ้ยเดี๋ยว เบอร์โทรศัพท์ไหม
ครับผม
ครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ สอง สี่ สี่ ครับ
นะครับเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้เนาะครับผม
ครับได้ครับผม
นะครับพี่น้องมาเบิ้งเลยครับกับตัวที่แรกได้ครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับแม่นี่รายละเอียดเพิ่นนะครับ
ตัวนี้เป็นสาวน้อยเป็นลูกสาวของเก้าเจริญครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวพ่อเก้าเจริญ
ครับผม
นะครับสาวน้อยนะครับตัวนี้
ครับ
ได้จักเดือนครับ
อายุเจ็ดเดือนกว่าครับผม
นะครับเจ็ดเดือนกว่าแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับเบิ้งเลยครับเนื้อหนังอัตลักษณ์มาดีแต่น้อยเลยครับพี่น้องตัวนี้นะครับเพิ่นสูงหลายปานใดครับ
ครับ สูงร้อยยี่สิบสามบวกลบครับ
ร้อยยี่สิบสามครับพี่น้องให้เบิ้งสีผิวแล้วก็อัตลักษณ์เพิ่นนะครับมาเด่นเลยตัวนี้ สายเลือดของพ่อเก้าเจริญเนาะครับผม
ครับผม
นะครับตัวนี้เพิ่นเกิดจากแม่สูงหลายปานใดครับ
เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบสี่ครับ
นะครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับพันธุกรรม
ครับมีรูปแม่ให้เบิ่งนะครับ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่ง
ครับพี่น้องพันธุกรรมดีๆครับผม
ครับ
นะครับตัวนี้นะครับพี่น้องชัดเจนนะครับราคาแบ่งปันพี่น้องเข้าไปหลายปานใดครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าพัน บาท
ครับผม
ครับพี่น้อง สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเด้อครับผมนะครับพี่น้องมีเงินอยู่เท่าใดก็คุยกันได้บ่ครับราคานี่
ครับ ราคาก็คุยกันได้อีกคือเก่าครับ
นะครับต่อรองได้
ครับผม
นะครับลดได้ครับพี่น้องครับผมนะครับให้เบิ้งเลยครับผมหน้าตาอัตลักษณ์เพิ่นนะครับความงามครับพี่น้องเบิ้งเอาเลย
ครับ
ผิวดีนะครับสีสวยนะครับตัวนี้เลี้ยงหุ้ยดีนะครับหน้าตาถือว่าสวยเลยเนาะครับ
ครับผม
นะครับตาแต้มแก้มจ้ำครับพี่น้องคออ่องนะครับคอถือว่าสามอ่องเลยตัวนี้
แม่นครับขอสามอ่องเลยครับกำไรสี่ขาเลยครับ
นะครับพี่น้องเบิ้งแข้งขามาดีแต่หน่อยเลยนะครับ
ครับ ครับผม
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยนะครับผม สวยๆครับที่สำคัญท้ายสวยครับพี่น้องหาง
นะครับผม
นะครับหางกระไรท้ายก็สวยนะครับผมไม่มีตำหนิเนาะครับ
ครับ ครับบ่มีตำหนิครับผม
นะครับพี่น้องหาไปเลี้ยงว่าผิดหวังครับตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวหมุนมาทั้งปีพี่น้องเขาเบิ้งจักหน่อย
ครับผม
นะครับผมเบิ้งเอาครับพี่น้องผู้ใดกำลังหานะครับสาวน้อยอนาคตไก่ฟันน้ำนม
ครับผม ครับผม
ลูกพ่อเก้าเจริญ
ครับผม
นะครับสูงอยู่
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามนะครับอายุได้
อายุเจ็ดเดือนกว่าครับ
เจ็ดเดือนเท่านั้นครับพี่น้องครับผมนะครับราคาบ่แพง
ครับ เนี่ย
สองหมื่นห้าพันบาท
สองหมื่นห้าครับผม
นะครับพี่น้องสองหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะครับผม
ครับผม
คุยกันได้นะครับบริการมีรวมส่งบ่ครับตัวนี้
นี่ครับ ก็รวมส่งฟรีครับบ่เกินสองร้อยโลครับ
นะครับพี่น้องโทรมาเอาเลยครับผม
อ่าครับ
นะครับ
นี่จัดท่าได้เลยครับตัวนี้ <laughs> ยืนเป็น
สวยๆครับพี่น้อง นะครับว่าว่าอยากให้พลาดตัวนี้นะครับผม
ครับผม
งามเลยครับพี่น้องคุ้มค่าแน่นอนครับผมตัวนี้นะครับพาไปเบิ้งกับตัวต่อไปนะครับ
แม่นครับนี่ครับ ครับ
ครับพี่น้องนะครับพามาเบิ้งนะครับกับตัวที่สองนะครับแม่นี่รายละเอียดเพิ่นนะครับ
ครับผม ตัวนี้เป็นสาวท้องแรกครับสาวท้องแรกได้หกหกเดือนครับ
นะครับแม่สาวท้องแรก
ครับผม
นะครับตัวนี้ได้หกเดือนแล้วกับพ่อได้ครับ
กับพ่อเพชรลำโขงครับ
เพชรลำโขงครับพี่น้องตรวจท้องให้เรียบร้อย
ครับผม ครับตัวท้องเรียบร้อยครับ
เพิ่นสูงไรบันไดครับแม่นี่
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับผมให้เบิ้งเลยครับพี่น้องตัวนี้มาเด่นทางเรียงหน้าตาหน้าเขา
ครับผม ครับผม
นะครับหน้าตาสวยครับพี่น้องอัตลักษณ์ดีเลยนะครับตัวนี้
ครับ
พันธุกรรมดีครับพี่น้องของพ่อเพชรลำโขง
ครับผม
นะครับอยู่ในท้องนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นสาวท้องแรกอยู่นะครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
นะครับผมผู้ใดกำลังหานะครับตัวนี้แบ่งพี่น้องเข้าไปเลี้ยงไรปันไดครับ
ตัวนี้เปิดไว้หาหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทเนาะครับผม
ครับผม
ครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น
ครับผม
นะครับพี่น้องสำหรับแม่สาวท้องแรก
ครับผม
นะครับเบิ้งเอาครับพี่น้องพูดคุยได้เนาะครับราคานี่
ครับคุยกันได้ครับผม
ให้เบิ้งครับพี่น้องหน้าตาวงเขาเพิ่น สวยเลยครับวงเขาคันซ่อนงามตาแต้มแก้มจ้ำ นะครับคออ่องครับเอิกมะพร้าวใหญ่ๆเลยครับตัวนี้แข้งขากระดูกเล็บธรรมชาติสวยเลยครับนะครับพี่น้องบ่ได้ตกได้แต่ง นะครับเบิ้งเอาโค้งสร้างก็ถือว่าโค้งสร้างกว้างนะครับตัวนี้
ครับผม
นะครับพี่น้องให้เบิ้งทั้งท้ายทั้งหางคุณจักหน่อย นะครับผมท้ายดีครับพี่น้องพุ่มหางยาวนะครับแม่นี่
ครับผม
นะครับพี่น้องหางไหลคอหลายอยู่ครับผมตัวนี้เบิ้งเอาเลยนะครับพาเพิ่นยางทุกพี่น้องครับเบิ้งจักหน่อยนะครับ นะครับพี่น้องผู้ใดกำลังมองหานะครับสำหรับตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรก
ครับผม
นะครับแม่สาวท้องแรกเด้อครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับผม
ท้องกับพอ
พอเพชรลำโขงครับ
เพชรลำโขงครับพี่น้องได้
ครับได้หกเดือนครับ
หกเดือนครับพี่น้องนะครับหกเดือนตรวจท้องให้เรียบร้อย
ครับ ครับเรียบร้อยครับผม
นะครับประกันท้องแล้วก็ว่ามีตำหนิเนาะครับ
ครับไม่มีตำหนิครับผม
นะครับราคากับบ่แพงครับพี่น้อง ห้าหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม
นะครับพี่น้องมีเงินเท่าไรก็โทรมาคุยกันก่อน รับรองว่าบ่ผิดหวังครับตัวนี้ ลดได้คือเก่าเนาะครับผม
ครับลดได้อีกครับผม
ลดได้ครับพี่น้องแล้วก็จัดส่งฟรีครับผมบ่มีบวกเพิ่ม
ส่งฟรีครับผม ครับ
นะครับสวยๆครับพี่น้องบ่มีตำหนิงามๆเลยเอาไปเลี้ยงนะครับพี่น้องแม่นี่แนะนำเลยครับผมนะครับพาไปเบิ้งนะครับกับรายการต่อไปนะครับ ครับพี่น้องนะครับผมมาเบิ้งกันต่อเลยครับกับแม่ที่สามนะครับตัวนี้
ครับผม
นะครับรายละเอียดเพิ่นนะครับ
ตัวนี้เป็นแม่ท้องได้สามเดือนกว่าครับผม
นะครับแม่ท้องกับพ่อได้ครับ
ครับผม กับพ่อไอ้ท้องสุกครับ
ท้องสุกสามเดือนกว่าแล้ว
ครับผม
นะครับตรวจท้องอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อย
ครับเรียบร้อยครับผม
ส้นสูงเพิ่นไรปานใดครับ
ส้นสูงร้อยสี่สิบสองบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบสองครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยครับถือว่าสูงยาว
ครับ ครับ
นะครับแม่นี่นะครับสูงยาวดีเลยนะครับตัวนี้เพิ่นได้ลูกมาไปครับตัวนี้
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ
นะครับตัวที่สองพร้อมสิไปอยู่ในท้องนะครับผม
ครับผม
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยเพิ่นได้ความสูงครับตัวนี้เพิ่นเพิ่งแยกลูกมาเนาะครับ
ครับ แม่นครับ
นะครับพี่น้องเพิ่นติดท้องแล้วพี่น้องเอาไปบำรุงนะครับเพราะว่าการกินยา
ตัวอย่าง
นะครับการกินยานี่บ่ผิดหวัง
ครับผม
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาเลย
ครับ
นะครับผมนะครับราคานี่หลายปานใดครับตัวนี้
ราคาเปิดไว้สี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสามพันบาท
ครับผม
ครับพี่น้อง ไว้ร้อยสี่สิบ สี่สิบสองนะครับ
ครับผม
นะครับ ราคาหลักสี่เท่านั้น
ครับ
นะครับสี่หมื่นเท่าไหร่ก็ครับ
สี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสามพันบาทครับพี่น้อง
ครับผม
เบิ้งเอาเลยครับคันพี่น้องมักนะครับเคียงตัดหญ้ารุ่นนี้ครับผม
<laughs> ดึงมือไปเลย
แนะนำเลยครับนะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งหน้าตาหน้าเขาเป็นจักน้อยนะครับ ผม
ครับ
นะครับเบิ้งเลยครับพี่น้องหน้าตากระบาลเปิดกว้างนะครับ
ครับ
ผมพ้นเขางาม
ครับ
นะครับ
หัวโหนกดีครับ
เบิ้งเลยครับ หน้าตาสวยครับพี่น้องเอิกหมักเผาย่นๆเลยครับแข้งขากระดูกเล็บดี
ครับ
นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจูงขึ้นมาไล่ข้างให้พี่น้องเขาเบิ้ง
ครับ
นะครับถือว่าโค้งสร้างกว้างแล้วครับแม่นี่
ครับผม
แล้วก็ได้เงาได้สูงพร้อมครับพี่น้องนะครับให้เบิ้งท้ายหางนะครับท้ายดีหางเก้งนะครับบ่มีตำหนิเนาะครับ
ครับไม่มีตำหนิครับผม
โดยรวมเราบ่มีตำหนิครับพี่น้องครับผมเอาไปนี่ก็คือรุ่นอีกตัวหนึ่งเลยครับเพราะว่าเพิ่นติดทองแล้วตรวจทองกันแต่ซ้ายอีกแล้ว
ครับผม แม่นครับผม ครับผม
นะครับบ่ว่าสิเป็นตัวเธอกับตัวแม่รุ่นนี้บ่ผิดหวังแน่นอน
ครับผม ครับผม
นะครับเพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่อยู่แล้วครับพี่น้องนะครับเป็นแม่ร้อยสี่สิบสอง
ครับผม
ท้องกับท้องสุกได้สามเดือนกว่า
ครับผม
เปิดไว้สี่หมื่น
สี่หมื่นสามครับ
สามพันบาทนะครับพี่น้องสี่หมื่นสามพันบาทเท่านั้น
ครับผม ครับ
นะครับพี่น้องมีเท่าไรก็คุยกัน
ครับผม
นะครับผมมักน้ำกันก็โทรมาครับพี่น้อง
ครับ
คันบ่ชัดเจนบางใดจังโทรเพิ่มเติมเนาะครับ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้เฮามีมาฝากอยู่สามตัวสามรายการเนาะครับผม
ครับผม ครับ
นะครับพี่น้องมักก็จังพูดคุยกันนะครับแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติม
ครับ
นะครับหรือว่านะครับพี่น้องอยากมาชมก็ได้นะครับผมมื้อนี้มีมาฝากแค่ซ้ำนี้นะครับผมขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งให้จนจบด้วยครับมื้อนี้
ครับ ครับ
นะครับกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม